พี่เปากระเป๋าใบนี้มันเก่าแล้วอะหนูอยากได้ใบใหม่
แม่ครับผมขอเงินสัก10,000สิเงินผมใช้หมดแล้วอะ
ลูกจะเอาเงินเยอะขนาดนั้นไปทำอะไร
ชักช้าว่ะน่ารำคาญ กระเป๋าใบนี้สวยไหมถูกใจน้องมิ้นไหมคะ
สวยมากเลยค่ะพี่เปาหนูชอบมากเลย
แม่ครับ ซื้อรถให้ผมคันหนึ่ง
ซื้อรถเหรอ เป็นเรื่องที่ดีนะแม่
ก็ใช่ไงผมเพิ่งทำงานได้2 เดือนจะเอาเงินที่ไหนไปซื้อ ก็ต้องเป็นแม่กับพี่เนี่ยไปซื้อให้ผม
แล้วแม่จะไปหาเงินที่ไหนมาซื้อให้แก
ทั้งบ้านทั้งที่ดินน่ะก็ต้องตกเป็นของผมเพราะฉะนั้น ผมจะเอาเงินในอนาคตของผมเนี่ยไปซื้อรถก่อนมันผิดตรงไหน
พี่เปากระเป๋าใบนี้มันเก่าแล้วอะหนูอยากได้ใบใหม่
ได้สิ แต่ต้องเป็นพรุ่งนี้นะเพราะวันนี้พี่ลืมเอาบัตรมาแล้วอีกอย่างเงินสดพี่ก็ใช้หมดแล้วด้วยอ่ะ
ก็ได้ค่ะ
โอ้ยแล้วกูจะไปเอาเงินที่ไหนเนี่ยเงินเดือนเดือนนี้ก็เปย์น้องมิ้นไปหมดแล้ว น้องมิ้น
ค่ะ
วันนี้น้องมิ้นคิวโอเคยังคะ
ก็โอเคแล้วค่ะ
งั้นเรากลับกันไหมเดี๋ยวพี่ไปส่ง
ได้ค่ะ
ไป แม่ครับผมขอเงินสัก10,000สิเงินผมใช้หมดแล้วอะ
ลูกจะเอาเงินเยอะขนาดนั้นไปทำอะไร
แม่ไม่ต้องถามหรอกนะให้มาก็จบที่แม่ถามแบบเนี้ยไม่อยากให้ผมใช่ไหม
เปล่านะลูกแม่แค่อยากจะรู้ว่าลูกเอาเงินไปทำอะไร เผื่อลูกลำบากแม่จะได้รู้ด้วย ที่แม่ถามเพราะแม่เป็นห่วงลูก
แม่ไม่ต้องรู้หรอกแล้วอีกอย่างไม่ต้องเป็นห่วงผมด้วยคนอย่างผมอะไม่เป็นไรหรอกนะ เอาเงินมา ชักช้าว่ะน่ารำคาญ
ใช้เงินประหยัดนะลูก เงินแม่ก็เหลือน้อยแล้ว พ่อแม่หาเงินลำบาก
ผมรู้แล้วนะน่าเบื่อเว้ย เขายังชั่วหน่อยมีเงินไปซื้อกระเป๋าใบใหม่ให้น้องมินแล้วเว้ย น้องมินคะ กระเป๋าใบนี้สวยไหมถูกใจน้องมินไหมคะ
สวยมากเลยค่ะพี่เปาหนูชอบมากเลย
ขอแค่น้องมินชอบอ่ะพี่ก็ดีใจแล้ว
พี่เป่า
ว่าไงคะ
บ้านพี่ไม่มีรถยนต์เหรอคะ ขับแต่มอไซค์มารับหนู ถ้าเพื่อนหนูเห็นน่ะเขาต้องหัวเราะหนูแน่ๆเลย หนูไม่อยากนั่งแล้วหนูอาย
เออ บ้านพี่มีแต่เป็นของพี่ๆเขาอะ
หนูไม่สนน่ะยังไงพี่ก็ต้องมีรถยนต์มารับหนูถ้าพี่ไม่มีเราก็ไม่ต้องมาเจอหน้ากันอีกถ้าให้ดีนะก็เลิกกันไปเลย หนูชอบผู้ชายที่ขับรถยนต์ไม่ใช่ขับมอเตอร์ไซค์กระจอกกระจอกแบบนี้เอาซะหนูเหมือนสก๊อยเลย
เออน้องมิ้นอย่าเลิกกับพี่เลยนะพี่สัญญาพี่จะหามาให้น้องมิ้น น้องมิ้นรอพี่ด้วย แม่ครับ ซื้อรถให้ผมคันหนึ่ง
อะไรของแกเนี่ยอยู่ๆมาพูดถึงเรื่องรถยนต์เนี่ยนะ แกก็มีมอเตอร์ไซค์ของแกขี่อยู่ไม่ใช่เหรอ
มอไซค์กระจอกกระจอกแบบนี้นะผมไม่ชอบ ถ้าแม่ชอบอ่ะแม่ก็ไปขับเองสิ ขับออกไปทีไรใครมาเห็นเข้าอายเขาชะมัด เพราะแบบนี้ไงผมถึงไม่มีสังคมเนี่ยผมจะบอกแม่นะผู้ชายสมัยเนี้ยเขาก็ต้องมีรถยนต์ขับกันทุกคนถ้าไม่มีก็จะโดนดูถูกเหยียดหยามถ้าเป็นแม่แม่จะทนได้ไหม
ซื้อรถเหรอ เป็นเรื่องที่ดีนะแม่
จูมาแล้วเหรอลูก ช่วงนี้เขาหยุดกันเหรอถึงมาได้เนี่ย
ใช่ค่ะแม่
พี่กลับมาแล้วเหรอครับ แม่ไหนๆพี่ก็กลับมาแล้ว งั้นแม่กับพี่เนี่ยพาผมไปซื้อรถเลย
ได้สิ แต่เป๋าต้องซื้อด้วยเงินของเป๋าเองนะ
นี่พี่หยอกผมเล่นปะเนี่ย ผมจะเอาเงินที่ไหนมาซื้อ
แกก็รู้นี่ว่าแกไม่มีเงิน แล้วแกยังกล้าที่จะไปซื้อรถยนต์อีกเหรอ เพิ่งทำงานได้2 เดือนไม่ใช่เหรอและเงินเดือนที่ได้เนี่ยยังไม่พอแกใช้จ่ายเลย แกเคยคิดที่จะเอาเงินที่แกได้เนี่ย มาแบ่งแม่หรือซื้อของที่แม่ชอบเพื่อตอบแทนบุญคุณแม่บ้างไหม กลับกันแกมาขอแม่ให้ซื้อรถให้แกเนี่ยนะมันสมควรแล้วเหรอ
ก็ใช่ไงผมเพิ่งทำงานได้2 เดือนจะเอาเงินที่ไหนไปซื้อ ก็ต้องเป็นแม่กับพี่เนี่ยไปซื้อให้ผม
เปล่าแล้วแม่จะไปหาเงินที่ไหนมาซื้อให้แก คันนึงมันไม่ใช่น้อยๆนะ มันหลายตังค์
ผมไม่สนยังไงแม่ก็ต้องไปหาเงินก้อนนี้มาซื้อรถให้ผม
แม่งั้นเหรอ แม่เลี้ยงดูเราสองคนเติบโตมามันไม่ใช่เรื่องง่ายนะ แกก็โตเป็นผู้เป็นคนหางานทำได้ละอยากได้รถแกก็ควรไปดิ้นรนด้วยสองมือของแกไม่ใช่มาแบมือขอแม่แบบนี้
ผมผิดตรงไหนมันก็เป็นเรื่องปกติไม่ใช่เหรอที่คนเป็นพ่อกับแม่เนี่ยต้องเอาใจลูกคนสุดท้องที่แม่ทำงานหนักแบบนี้ก็เพื่อผมแล้วอีกหน่อยทั้งบ้านทั้งที่ดินน่ะก็ต้องตกเป็นของผมเพราะฉะนั้น ผมจะเอาเงินในอนาคตของผมเนี่ยไปซื้อรถก่อนมันผิดตรงไหน
งั้นแกลองเข้าบ้านไป ไปหาของที่หมดอายุมากินดูสิ
พี่พูดแบบนี้พี่บ้าไปเปล่าของหมดอายุใครจะมากิน
แกก็รู้นี่ว่าของหมดอายุมันกินไม่ได้แล้วทำไมแกยังมีความคิดล้าหลังแบบนี้มาใช้กับแม่เราอีก
มันไม่เหมือนกันครับพี่
จำไว้นะเป่า ความคิดของคนสมัยก่อนที่ตกทอดมาหาเรา มันมีทั้งดีและไม่ดี แม่มีหน้าที่เลี้ยงดูเราเติบโตเป็นผู้เป็นคน แต่แม่ไม่มีภาระหน้าที่อะไรมาซื้อบ้านซื้อรถให้แก ถ้าเส้นทางอนาคตของแกถ้าเจอเรื่องลำบาก แน่นอนแม่ต้องเป็นคนแรกที่หยิบยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือแก แต่วันนี้ที่แกพูดเหมือนแม่ติดหนี้แกเลย ซึ่งมันไม่ถูกต้อง
ผม
แกจำไว้นะเป่า แม่มีหน้าที่ตอบแทนบุญคุณยาย แต่แม่ไม่เคยคาดหวังอะไรกับเราสองคน ขอแค่เราสองพี่น้องเนี่ยมีความสุขในชีวิตประจำวัน แค่นี้แม่ก็สุขใจแล้ว แล้วที่สำคัญลูกๆอย่างเราไม่ว่าจะงานยุ่งแค่ไหน ก็ควรจะหาเวลากลับมาเยี่ยมท่านบ่อยๆ อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตา แค่นี้ก็เพียงพอแล้ว แล้วอีกอย่างนะเป่า อย่าหาว่าพี่ว่าเธอเลย แกก็ไม่ใช่อายุน้อยๆละ ควรคิดถึงอนาคตให้มากๆ ไม่ใช่กินเที่ยวกับเพื่อนแบบนี้ แกอยากได้รถยนต์ แกก็ควรเก็บเงิน ไม่ใช่ใช้เงินฟุ่มเฟือยแบบนี้ เงินที่ได้น่ะ แกไปใช้กับคนนอก แกเคยคิดจะมาใช้กับแม่บ้างไหม แกลองไปคิดทบทวนดีๆนะ ว่าสิ่งที่แกทำกับแม่ มันถูกต้องไหม
แม่ครับ ผมขอโทษครับ ผมมันไม่เอาไหนเลย ลูกชายที่ไหน มันรีดไถเงินแม่แบบนี้ ผมต่างหากที่ควรเอาให้แม่ใช้มากกว่านี้สิ ผมมันไม่ได้เรื่อง
พอแล้วลูก อย่าทำร้ายตัวเองเลย แม่ไม่เคยโกรธลูกเลย ลูกคิดได้อะแม่ก็ดีใจแล้ว วันเนี้ยพี่แกก็กลับมาบ้าน นานๆทีครอบครัวจะอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตา เดี๋ยววันเนี้ยแม่จะไปเก็บผักที่สวนหลังบ้านมาทำกับข้าวที่ลูกๆชอบให้ลูกๆกินนะ
ค่ะแม่